สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบยังจำได้กันไหมครับตรงนี้อ่าที่ซันนี่ล้มป่านะครับ วันนี้คูโบต้า ยู ห้าห้า มาขุดหลุมปลูกปาล์มนะครับปลูกปาล์มน้ำมันพี่น้อง มาขุดหลุมปลูกปาล์มน้ำมันตรงนี้ปลูกปาล์มน้ำมันแล้ว ดูก่อนดินแข็งไหมไม่แข็งนะครับพี่น้องฝนตก อืม ขุดพรวนไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอา ปาล์มมาลงนะครับ อยู่ห้าของโกเจี๊ยบนะครับกันนี้ อยู่ห้าห้า เนี่ยรกเริ่มรกแล้วพี่น้องเพราะว่าเป็นเดือนแล้วแหละ ที่ตานี่ตามติดไปนะครับ นี่ก็ลงปาล์มน้ำมัน <coughs> ที่มานโกเจี๊ยบนะครับ โกเจี๊ยบในเมืองนะครับ ติโกงปลังนะครับ อ่านสบายสบายพี่น้อง เห็นไหมฝนตกด้วยสบายเลย ดินไม่แข็ง ดูดิ ขุดแบบนิ่มนวลเลย ปลูกปาล์มหมดเลยนะครับร้อยกว่าไร่ตรงนี้พี่น้อง เร็วๆนะครับใจไม่โก เดี๋ยวคนปลูกก็มาขุดด้วย จอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซ้ายขวาเลยพี่น้องสลับซ้ายขวาเลย ไม่รู้ว่าเป็นงานชั่วโมงหรือว่างานเหมานะครับ อันนี้ตอนนี้เป็น ยู ห้าห้า นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด รถ ประมาณ หกพัน ชั่วโมงแล้วนะครับ ประมาณสองถึงสามปีแล้ว แต่ว่าเครื่องยังนิ่มอยู่เลยพี่น้อง ตามไปดูเลยพี่น้อง ช่วงเย็นๆ เห็นไหมดินนวลพี่น้องแต่ว่าฝนไม่ตกตรงนี้ก็ แข็งอยู่นะพี่น้อง ขุดสบายๆเลย วันนี้ออเดิร์ฟก่อนพี่น้องวันนี้เย็นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง น่าจะใช้เวลาไม่หลายวันนะครับอ่านร้อยกว่าไร่ เนี่ยเดินกลางๆเลยแล้วก็ขุดซ้ายขวาซ้ายขวาเลยพี่น้อง เห็นไหมขนาดฝนตกพี่น้องผมว่าฝนไม่ตกนี่แข็งโป๊กเลยดินเนี้ย เป็นดินตมเกาะเก่านะครับ พรวนดินเหมือนพรวนดินนะพี่น้อง สมมติว่ามีคนปลูกนี่ไม่โกขุดอย่างนี้ปลูกตามหลังนะเลยอันนี้แต่ว่าเขา จะใช้คนแล้วก็ขุดด้วยจอบอีกครั้งหนึ่ง ได้ไปหลายไร่แล้วพี่น้อง ไปเกิดกันอย่างนั้น ดินติดรองเท้าหมดแล้วพี่น้องนี่ ฝนตกเพิ่งเสร็จ สำหรับเลยนะครับรถคูโบต้ายูห้าห้าหรือว่าห้าตันหรือว่าสามตันงานอย่างนี้ ทำแบบสบายๆเลย งานสบายเลยพี่น้อง ได้กำไรดีอยู่ด้วยนะน่าจะ น่าจะเหมาเป็นหลุมหรือว่าเป็นชั่วโมง เดี๋ยว ฝั่งซ้ายอีกพี่น้องฝั่งซ้ายอีก เดี๋ยวผมจะถ่ายโกเบรุ่นหกให้ดูนะครับพรุ่งนี้โกเบรุ่นหกก็ลงมาแล้ว วันนี้คูโบต้ายูห้าห้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เราไปดูด้านหน้าดีกว่าพี่น้อง ดีนะฝนตกให้พี่น้องดูดิดิน นิ่มมากเลย เริ่มรกแล้วพี่น้อง ตรงนั้นเคลียร์ริ่งแววหมดแล้วเจ้าซันนี่ SY หนึ่งสองห้าสี่ วันนี้เจ้าคูโบต้ามารับช่วงต่อนะครับ ขุดหลุมปลูกปาล์มพี่น้องปาล์มน้ำมัน โอ้ร้อยกว่าไร่นี่โอ้ พี่น้องเอ๋ย ไม่รู้กี่พันต้นน่ะ เป็นแล้วได้ผลเลยอ่ะปาล์มน้ำมันพี่น้อง โอ้ละห้าบาทหกบาท แต่กระบี่ปลูกกันเยอะนะครับปาล์มน้ำมัน เห็นไหม ถือว่าฝนไม่ตกนี่โอ้พี่น้องเอ๋ย เดินร่องกลางนะพี่น้องขุดซ้ายขวาซ้ายขวาเลย ทีละสองแถวเลยพี่น้องไป สองร่องเลย ใกล้จะค่ำแล้วพี่น้อง หกโมงกว่าแล้ว วันนี้ดีนะฝนไม่ตกช่วงเย็น ไม่งั้นตะมานไม่ได้อีก แสงไม่ค่อยมีนะพี่น้อง โอเคเรียบร้อย ดินแดงสวยเลยพี่น้องเลย ตรงนี้ ติดพุ่งกีแต่ว่า ติดพุ่งกีดีมากเลย มาเวียงตอนนี้ก่อนดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวจบเตรียมหลุมนี้นะครับ ต่อก่อน แซะดินแล้วแล้วเลยพี่น้อง แซะปุงกีแล้วแล้วเลย ติดดีนะครับดินนี้ปุงกี ปลูกมาแล้วนะครับไม้ ไม้ปลูกมาแล้ว โอ้ กิ่งใหญ่อยู่อันนี้ โอเคนะครับนั้นคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องรถแมคโครกระบี่สวัสดีครับ